สาม เคล็ดลับนะคะ เพื่อคุมความดันให้อยู่หมัดในผู้ป่วยเบาหวาน ข้อหนึ่งกันเลยนะคะ การเลือกอาหารค่ะ การเลือกการกินอาหาร การปรุงอาหารที่ถูกต้องต้องทำอย่างไรนะคะอ่ะเรามาดูอาหารกลุ่มแรกก่อนนะ อาหารในกลุ่มโปรตีนนะคะ ได้แก่พวกเนื้อสัตว์ไข่ถั่วนม เนื้อสัตว์ไข่ถั่วนมนะคะ ท่องไปเลยเนาะอ่ะให้เราเลือกทานนะคะ เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน สดใหม่ไขมันต่ำ เช่น อกไก่เนื้อปลาค่ะ และไม่ทานเนื้อสัตว์สำเร็จรูป ดังนั้นคำถามวันนี้ถ้าเราจะกินขาหมูได้ไหมคะ ขาหมูหมูสามชั้น คอหมูย่าง ลูกชิ้นกุนเชียงไส้กรอกหมูหยองหมูยอ เรากินไหมคะ ถ้าเราเป็นสองโรคนี้พร้อมกันแล้วคำตอบชัดเจนไม่กิน เพราะมันคืออาหารแปรรูป เนื้อสัตว์แปรรูป ถ้าใครชอบกินนมให้กินนมจืด นมพร่องมันเนยค่ะ หลีกเลี่ยงนมที่ปรุงแต่งรสทุกชนิดนะคะ ส่วนการกินไข่ค่ะ ที่ทุกคนมีคำถามเข้ามามากเลยนะคะ ว่ากินไข่ได้เท่าไหร่คุณนี้นะคะ แนะนำค่ะว่าสำหรับถ้ามีแค่ความดันกับเบาหวานนะ ทานได้ค่ะวันละ หนึ่งถึงสอง ฟองเนาะ แต่ถ้าคุณมีไขมันสูง มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ ให้ทานได้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ฟอง แต่ถ้าใครมีแนวโน้มว่าจะเสี่ยงที่จะไขมันสูงแล้วเนี่ยก็ต้องยับยั้งชั่งใจเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คุมไปเลยค่ะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ฟองเนาะ ส่วนในนักกีฬาค่ะที่ต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้คือคนทั่วไปนะคะสำหรับสำหรับเรื่องของนักกีฬานะ ก็ทานได้วันละ สามถึงสี่ ฟองเลยค่ะ แล้วถั่ว ถั่วทานยังไงใครชอบกินถั่วมั้งคะ ถั่วเปลือกแข็งอะไรพวกนี้เนาะ ถั่วเปลือกแข็งนะคะ ทานได้วันละหนึ่งกำมือค่ะ กำมือผู้ใหญ่เนี่ยนะ แล้วก็ทานแบบอบไม่ทอด ไม่เกลือ ไม่ปรุงแต่งรสนะคะ ให้ทานแบบนี้ค่ะ ส่วนในอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ข้าวโพด ผลไม้ อ่า ให้เลือกทานคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ขัดสี หรือขัดสีให้น้อยที่สุด เช่น ข้าวกล้องธัญพืชผลไม้สดค่ะ และหลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสี เช่น ข้าวขาว อาหารที่ทำมาจากแป้งทั้งหลาย ขนมปัง เส้นต่างๆ น้ำตาลทุกชนิดนะคะ เครื่องดื่มรสหวานทุกชนิดด้วยค่ะ มาถึงอาหารกลุ่มต่อไปค่ะ อาหารกลุ่มเกลือแร่ วิตามิน ต้องนึกถึงผักผลไม้แน่นอนนะคะ ผักผลไม้ค่ะ ให้ทานผลไม้สดตามฤดูกาล ไม่ทานผักผลไม้ที่ผ่านการแปรรูป เช่น พวกหมักดอง ทอดกรอบ เชื่อม หยี กวนนะคะ และต้องหลีกเลี่ยงการกินผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง เช่นอะไรมั่งคะ มะม่วงสุกแบบนี้ ลำไยอย่างนี้ เงาะอย่างนี้นะคะ เงาะเนี่ยเรากินกันเป็นกิโลเลย ไม่แปลกที่น้ำตาลเราขึ้นนะคะ กินทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงน้ำผลไม้ทุกชนิดด้วยนะ ที่เราไม่ควรทาน เพราะน้ำผลไม้มีแต่น้ำตาล แล้วเราทานทีนึงเนี่ย น้ำส้มแก้วหนึ่งนี่ใช้ส้มหลายลูกมากเลย ถ้าเราอยากทานผลไม้ให้เราทานแบบสดนะคะ ไม่คั้นน้ำ เรื่องของการทานผักนะคะ นี้เสริมให้ การทานผักนะคะ พวกเราให้เราทานผัก มื้อละสองทัพพีไหวไหม ต้องไหวนะ ถ้าเราจะเอาความดันและเบาหวานให้อยู่นะคะ ทานผักมื้อละสองทัพพีค่ะ และมื้อนึงเนี่ยให้ทานเอ่ออย่างน้อยสองผักนะคะ ผักสองประเภท เน้นเป็นผักใบ แล้วก็ตลอดทั้งวันเนี่ยพยายามให้กระจายสีของผักนะคะ ให้ทานได้ครบห้าสีจะดีที่สุดเลย ทำให้ได้นะคะ มื้อหนึ่งต้องทานผักสองทัพพี แล้วระบบขับถ่ายเราจะดีด้วย ต่อไปค่ะเป็นอาหารในกลุ่มของไขมันนะคะ จากทั้งพืชแล้วก็ทั้งสัตว์เลยนะ ให้เลือกทานไขมันไม่อิ่มตัวที่มีโอเมก้าสามและเก้าสูง ต้องดูดีๆนะ โอเมก้ามีสามตัว สาม หก เก้า เลือกสามและเก้าสูง แต่โอเมก้าหกต้องน้อยๆ เพราะอะไร โอเมก้าหกค่ะ มันเป็นตัวที่สร้างการอักเสบในร่างกายนะคะ หลอดเลือดเราอักเสบได้ก็เพราะโอเมก้าหกนี่แหละนะคะ อ่ะ บอกเลยเฉลยนะคะ น้ำมันถั่วเหลืองมีโอเมก้าหกสูง นี่ไม่แนะนำ คือน้ำมันอะไรก็ตามเนี่ย เขาก็จะมีส่วนผสมของโอเมก้าสาม โอเมก้าหกอยู่เนาะ เพราะนั้นค่ะ เราต้องเลือกชนิดน้ำมันให้ถูกต้องเพื่อให้เราได้โอเมก้าหกน้อยๆนะคะ และให้โอเมก้าสามเยอะๆ และเราจะต้องหลีกเลี่ยงไขมันตัวร้ายค่ะ ได้แก่ไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานนะคะ ไขมันอิ่มตัวเนี่ยก็มาจากไขมันสัตว์เนาะแล้วก็พวกมะพร้าวกะทิแล้วก็ปาล์มนะคะ แล้วก็ต้องเลือกนมที่พร่องมันเนย นมที่ไม่พร่องมันเนยเนี่ยก็คือมันจะมีมันเนยเต็มส่วนนะคะ ก็ถือว่าเป็นไขมันอิ่มตัวเช่นเดียวกันก็ต้องงดนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกชีสพาย ขนมเค้ก คุกกี้ โดนัท ครีมเทียม นมข้นหวาน นมข้นจืด รวมถึงของทอด เพราะพวกนี้มีไขมันทราน ไขมันทรานค่ะมีฤทธิ์ ร้ายยิ่งกว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ยเป็นสิบเท่าเลย ต้องระมัดระวังดีๆอ่ะมาถึงอาหารที่อยู่ในหีบห่อเนาะ เราเนี่ยก็คุมอาหารเป็นอย่างดี แต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ บางทีเราก็ อยากทานอาหารที่อยู่ในหีบห่อบ้างเหมือนกันเนาะ เข้าร้านสะดวกซื้อแบบนี้นะคะ ทานได้บ้างค่ะ อย่าไปเน้น เน้นแล้วสุขภาพเราจะไม่ดีนะคะ สารอาหารน้อย แล้วก็เขาจะปรุงแต่งรสมาเยอะนะ อ่ะ อาหารที่อยู่ในหีบห่อเนาะ มันไม่สดใหม่เนาะ จริงๆแล้วผู้ป่วยเนี่ยนี่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ถ้าแบบนานๆทีก็พอได้ แต่มันต้องรู้จักวิธีเช็คอะ วันนี้นี่เอาวิธีเช็คมาฝาก ถ่ายรูปหน้าจอไว้ มันต้องเช็คสี่เช็คนะคะ คุณจะกินอาหารที่อยู่ในหีบห่อในถุงทั้งหลายอะนะคะ แต่ขออย่ากินขนมถุงนะ อันนั้นไขมันทรานเยอะนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ เช็คที่หนึ่งนะคะ จะต้องเช็คปริมาณพลังงานต่อหนึ่งหน่วยบริโภคค่ะว่าเป็นเท่าไหร่ เช็คที่สองนะคะ ให้ดูปริมาณไขมันและไขมันอิ่มตัวค่ะว่ามีเท่าไหร่นะคะ โดยในหนึ่งวันค่ะ เขาให้กินไขมันอิ่มตัวได้ไม่เกิน ยี่สิบ กรัมต่อวันนะคะ และเช็คที่สามค่ะ ดูว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่นะคะ ในหนึ่งวันเนี่ยเนาะ เขาให้เรากินน้ำตาลไม่เกิน ยี่สิบสี่ กรัมนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ กรัม เช็คที่สี่ค่ะ มีโซเดียมเท่าไหร่ โซเดียมกินไม่เกินวันละเท่าไหร่คะ สองพัน มิลลิกรัมนะคะ สองพัน มิลลิกรัม อ่า แบบนี้ค่ะ ต้องเช็คนะคะ จะต้องเช็คเนาะ ก็ ไม่ได้อยากแนะนำให้ทานอาหารที่อยู่ในหีบห่อ แต่ถ้าจำเป็นต้องทาน บ้างเป็นบาง บางเวลานะคะ บางเวลาเนาะ นานๆทานทีนะ อย่าให้ท้ายตัวเองนะคะ จะบอกว่านานๆทานทีแต่ก็กินวันเว้นวัน อันนี้ก็ถือว่าเยอะนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ นี่ยังไม่พ้นข้อหนึ่งเลยนะ เรื่องของการเลือกกินเลือกอาหารเลือกวิธีการปรุงอาหาร จะต้องลดการใช้น้ำตาลค่ะ จะต้องลดการใช้น้ำตาลลงนะคะ ลดการใช้น้ำมันในการปรุงอาหารค่ะ ใช้แต่น้อย ลดการปรุงรสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือน้ำปลาซีอิ๊ว เครื่องปรุงรส ผงชูรสอะไรต่างๆเนาะ จะต้องปรุงรสให้น้อยลง แล้วก็จะต้องเพิ่มผักผลไม้เข้าไปนะคะ ให้เน้นผักใบ เน้นผักใบค่ะ กินผักให้ได้มื้อละสองทัพพีนะคะ สองทัพพีเนาะ หรือวันละครึ่งกิโลค่ะ เพื่อให้ได้วิตามินแร่ธาตุและสารพฤกษเคมีที่เพียงพอต่อร่างกาย อ่า ส่วนผลไม้ ผลไม้นะคะ ต้องเน้นนะคะว่าไม่หวาน ผลไม้เนื้อแข็งหน่อยแล้วก็ไม่หวาน เช่น ชมพู่ก็ได้ค่ะ อ่ะ แอปเปิลนะคะ เขียวแดงสาลี่แบบนี้เนาะ วันละ หนึ่งถึงสอง ส่วนนะคะ หนึ่งถึงสอง ส่วน คิดยังไงเอ่ยว่าเป็นหนึ่งส่วน นี่ให้วิธีง่ายๆก็คือการนับคำนะคะ คำของเราเนอะพอดีปากไม่อ้าปากกว้างมากนัก หกถึงแปด คำก็คิดเป็นหนึ่งส่วนนะคะ ในหนึ่งวันทานประมาณ หนึ่งถึงสอง ส่วนก็เพียงพอแล้วนะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยพวกเราได้นั่นก็คือระหว่างมื้อ สมมติในหนึ่งวันเนาะเราทานกันอยู่ที่ สองถึงสาม มื้อ ขอนะคะว่าระหว่างมื้อเราจะไม่ทานจุบจิบค่ะ และในหนึ่งวันนะคะ เราควรจะมีช่วงที่เราพักจากการกินอาหาร ไม่กินอาหารใดๆ ที่มีพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นเรากินได้เฉพาะน้ำเปล่านะคะ เราต้องงดมีช่วงที่งดจากอาหารเนี่ยวันละอย่างน้อยค่ะ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ถ้าคุณทำได้ค่ะ สุขภาพคุณจะกลับมาแข็งแรงขึ้นไวกว่าเดิมนะคะ เพราะการทานอาหารค่ะ ก็ทำให้เกิด oxidative stress ใช่ไหม เกิดความอักเสบขึ้นในร่างกายนะคะ เกิดสารอนุมูลอิสระในร่างกาย ต่อไปเรามาข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองนะ โห นี่ตั้งใจแบบอยากจะทำคลิปให้เลยอะ ซึ่งมีประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของพวกเราเนาะ ที่หลายท่านกำลังจะก้าวเข้าสู่ผู้สูงวัยนะคะ เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงวัยเหมือนนี้นะ และหลายท่านก็เข้าสู่ผู้สูงวัยไปแล้วค่ะ อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แบบนี้นะคะ คุณต้องทำข้อนี้นั่นคือออกกำลังกายให้เหมาะสมในแบบของเราค่ะนะคะ ส่วนวิธีการออกกำลังกายที่นี้มาแนะนำในวันนี้เนี่ย เราบอกเลยเลยว่าเอาใจผู้ที่กำลังจะสูงวัย ผู้สูงวัย และผู้ป่วยโรคหัวใจเลยนะคะ คือเราจะต้องไม่ออกแบบหนักเกินไป ไม่ออกแบบหนักเกินไปเนาะ อ่ะ มีอะไรบ้าง เดินเร็วค่ะ เป็นวิธีการที่โอเคเลยนะ การเดินเร็วนะคะ ให้เหงื่อซึมเล็กน้อยเท่านั้นน่ะ ให้หัวใจเราได้สูบฉีดนะคะ การเดินเร็วเนี่ยค่ะ หนึ่งชั่วโมงนะ จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่เลยนะคะ อ่ะ หรือใครที่แบบยังไหวอยู่นะคะ ก็วิ่งเหยาะๆก็ได้ ถ้าวิ่งเหยาะๆค่ะ ก็จะเผาผลาญพลังงานได้เพิ่มขึ้นนะคะ ในหนึ่งชั่วโมงค่ะ จะเผาผลาญพลังงานไป หกร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่เลย และอันที่สามค่ะ ในการบริหารร่างกายยืดเหยียดนะคะ จะเผาผลาญพลังงานได้ สองร้อยถึงสองร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่เลยใน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ให้เราออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม วัน และควรจะต้องเสริมด้วยการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยค่ะ เพราะผู้สูงวัยนะคะ เรียกว่าตั้งแต่อายุ สี่สิบ แล้วแหละ กล้ามเนื้อคุณจะลดลง ลดลง ลดลง และจะลดลงแบบฮวบเลยก็คืออายุ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ จะสังเกตว่าทำไมผู้สูงวัยเนี่ยถึง ไม่มีแรงเดินอ่ะ กล้ามเนื้อเป็นเรื่องสำคัญ เพราะนั้นค่ะ เราจะต้องเสริมการออกกำลังกายแบบที่ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อด้วย นี่แนะนำสองท่าค่ะ ง่ายๆนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ให้เรายืนเข้าหากำแพงที่บ้านเราเนาะ แล้วแยกเท้าออกสองข้างค่ะ แล้วเอามือดันกำแพงไว้ค่ะ แล้วโน้มตัวเข้าหากำแพงนะคะ ช้าๆ ในขณะที่เราดันตัวเข้าหากำแพงแบบนี้นับหนึ่งถึงสี่ช้าๆนะคะ แล้วดันตัวออกค่ะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ ไม่ยาก ที่บ้านทุกคนมีผนังบ้าน มีกำแพงบ้านนะคะ ทำเลยนะคะ ก็จะช่วยบริหารเรื่องของ อ่า หน้าอก กล้ามเนื้อไหล่ ช่วงต้นแขนตรงนี้ได้ด้วย ต่อมาค่ะ เป็นวิธีที่สองนะคะ ซึ่งก็ง่ายอีกเช่นเดียวกัน ใช้เก้าอี้นะคะ ที่มีพนักที่บ้านมีไหม หรือจะเป็นขอบโต๊ะก็ได้ ขอบตู้เตี้ยๆของเราก็ได้นะคะ ให้เรายืนแล้วเราเกาะไว้ได้อะเนาะ ยืนเกาะพนักเก้าอี้ค่ะ แล้วเขย่งปลายเท้าขึ้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ช้าๆ แล้วก็วางลงค่ะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง ยากไหมคะ ง่ายไหม ไม่ถามว่ายากเนอะ ถามว่าง่ายไหมดีกว่า สองวิธีที่แนะนำไปทำได้ไหมคะ ทำได้ไหม ทำได้นะคะ ไม่ยากค่ะ วิธีที่นี้เลือกมานะคะ อ่ะ เรามาข้อที่สามกันค่ะ ก็คือเราจะต้องรักษาอารมณ์ให้ดี อารมณ์ดีนะคะ เราจะอารมณ์ดีได้เนี่ย สติกับสมาธิสำคัญมากเลยค่ะ เราจะมีเขาได้ เราต้องฝึกผ่อนคลายค่ะ ทำทุกวันนะคะ ตื่นเช้าก่อนนอนและทำในระหว่างวัน เป็นเรื่องที่ต้องฝึกนะคะ เพราะมันจะช่วยทำให้โรคเสื่อมของเราเนี่ยดีขึ้นได้หายไวนะคะ วิธีที่ง่ายนะคะ ที่จะทำแล้วอารมณ์ดีขึ้นได้เนี่ย นี่ขอฝากวิธีนี้ไว้ค่ะ นั่นคือการฝึกหายใจ หายใจอย่างผ่อนคลาย อ่า ทำมีแค่สี่ขั้นตอนเท่านั้นนะคะ ทุกท่านลองทำตามนี้นะ ข้อหนึ่งค่ะ ให้เรานั่งในท่าที่สบาย แล้วเอามือประสานไว้ที่หน้าท้องนะคะ ค่อยๆหายใจเข้าค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ช้าๆนะคะ เมื่อกี้นี้ยังนับเร็วไปนะ ตอนที่ทำเองนะคะ นั่งในท่าที่สบาย เอามือประสานไว้ที่หน้าท้อง แล้วค่อยๆหายใจเข้าค่ะ นับหนึ่งถึงสี่ ช้าๆ ให้มือรู้สึกว่าท้องพองออก เราหายใจเข้าท้องต้องพองนะคะ เราหายใจออกท้องต้องยุบ แล้วให้เรากั้นหายใจเอาไว้ค่ะ นับ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อช้าๆ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกค่ะ นับ หนึ่ง ถึง แปด ช้าๆ นะคะ ไล่ลมหายใจออกให้หมดค่ะ หน้าท้องคุณต้องยุบลงนะคะ แล้วทำซ้ำแบบนี้ สิบ ครั้งค่ะ หรือมากกว่านั้นก็ได้ จะเป็นผลดีกับร่างกายของเรา และจิตใจของเรานะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เรามีเรื่องที่มารุมเร้า มา มาที่แบบปัจจุบันทันด่วน แล้วเรารู้สึกแบบตึงเครียดขึ้นมา ให้คุณปลีกตัวเองออกมาเลยนะคะ ให้ย้ายโฟกัสทันทีค่ะ แล้วกลับมาอยู่ที่ลมหายใจตัวเอง แล้วหายใจเข้าออกช้าๆ แบบนี้ค่ะ แต่ในช่วงระหว่างที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่มันอาจจะเร่งนิดนึงเนี่ยนะคะ เราอาจจะไม่ต้องทำแบบ เต็มเซตแบบนี้ก็ได้นะ เช่นแบบนับ หนึ่งถึงแปด แบบนี้นะคะ แต่ให้เราค่ะกลับเข้ามาอยู่กับลมหายใจเราแล้วหายใจเข้าช้าออกช้านะคะ ก็จะช่วยแบ่งเบาความเครียดของคุณได้แล้วเนาะ แล้วกลับมาทำเต็มเซตแบบนี้ค่ะ ทุกเช้า ทุกก่อนนอน ทุกเย็น จัดเวลาเลยนะคะ ระหว่างวันก็ดีค่ะ ถ้าเราสามารถแทรกเขาไปได้ มันจะทำให้คุณดีขึ้นจริงๆ อารมณ์คุณจะผ่อนคลาย อารมณ์คุณจะดีตลอดทั้งวัน ลองดูนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยหลายท่านเนี่ยลดอะไรต่างๆก็แล้ว คุมอาหารก็แล้ว ทำไมมันไม่ดีขึ้นสักที ความเครียดมีผลเป็นอย่างมาก
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ